ผู้ชมค่ะช่วงนี้นะเปิดมาหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องกันเหลือเกินว่า
เรียกร้องอะไรครับ
อยากชมการภาพประมวลทั้งหมดในชมรมคนทุ่งวันที่ออฟสุพนัทมา
เออผมก็อยากเห็นนะดิ
ใช่ไหมเราได้ดูไหมได้ดูไหม
นะครับ ได้ยินข่าวมาด้วยว่าคนที่ติดตามมากับออฟอีกคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
อะ
เขาฮากันฮือฮากันทั้งสตูดิโอกันเลยทีเดียวนะ
อ๋อพี่เก๋อะเหรอ
ไม่ใช่นะครับผมเป็นใครนะน้อง
<laughs> อาจารย์วิทย์อะเหรอ
ไม่ใช่น้องหนุ่มหนุ่มหนำหนม
นิมน้องนิมนะน้องสนิมนะเอาน้องสนิมไปก่อนไหมคะ
นั่นแหละ ไม่ละเอาน้องหนิมดีกว่านะครับ
น้องหนิม AF นั่นเองนะคะเอาภาพความสนุกสนานจะเป็นยังไงนะคะมีแฟนคลับมาล้นหลามเลยทีเดียว
อืม ใช่ได้ข่าวว่าร้องเพลงร่วมกันด้วย
ใช่มีเต้นด้วยมีของรางวัลจากแฟนคลับด้วยไปดูกันดีกว่าว่า
โอ้โห ชักอยากจะดูแล้ว
ใช่ว่าความสนุกสนานเป็นยังไงกันบ้างไปชมภาพเลยค่ะ
ผูกโบตัวเองอย่างนี้
ผูกโบตัวเองไปเลย <laughs>
นะคะ อุ้ยอาจารย์คะ
โอ้
เปลี่ยนจากโปรดิวเซอร์เป็นศิลปินดีกว่านะคะ
ครับ
หนูว่านะคะ โอ้โหมีแบงค์ร้อยมาซะอย่างนั้น
โอ้
อันนี้อ๋อมี
ที่ตามตำราเขาต้องคล้องมาลัยแล้วหอมแก้มด้วยเนี่ย
โอ้โห
แซวแซวแซว
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทำให้แทนไหมคะ ทำให้แทนนะคะแล้วก็จะแบบมีรูปติดมาให้ด้วยนะคะอันนี้ตอนไปญี่ปุ่น
อ่าใช่พร้อม พร้อมคำให้กำลังใจอยู่ด้านหลังนี
ค่ะ
่
น้องอ๊อฟอ่านให้เราฟังนิดนึง
ไม่ว่าจะอยู่อะไรนะพย
ค่ะ
ด้วยรักบวกห่วงใยจากป้าแป๊ดณ ทีแชนแนล
ค่ะ
วันที่ 25 เดือน 2 ปี 2009 ครับ
มีบันทึกด้วย
อ๋อก็จะเขียนวันที่ไว้ให้ทุกครั้งนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นความน่ารักของแฟนๆนะที่ก็เฝ้าดูแลทำไมถึงแบบว่าดูแลกันประคบประหงมกันอยู่กันมาตั้งเป็น4
ใช่
ปีอย่างเงี้ยน่ารักขนาดเนี้ย